คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ฟันหวยคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็มีหวยฮานอยของอาจารย์นอตตี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่สามตุลาสองห้าหกสามค่ะพี่น้อง อาจารย์นอตตี้เพิ่นสิให้ใบเดียวมาร่วมกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง นอยฟันเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ยังมีชุดสามตัว เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสามเจ็ดหกศูนย์อาจารย์นอตตี้ค่ะ อันนี้คือฮานอยของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะ ร่วมกันเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์นอตตี้ค่ะ ที่แบ่งปันเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ